สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องรถยนต์มือสองภาคใต้นะครับ คลิปนี้นะครับขอนำเสนอรถกระบะ Isuzu D-Max รถเป็นปี สี่แปด นะครับ เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี เครื่องดีครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลวิ่งทางไกลสบายหายห่วงเลยครับ เครื่องแห้งๆเลยครับ หน้าเดิมหลังเดิม แผ่นเพลททุกอย่างยังอยู่ครบ รถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำใดๆนะครับ ภายในนะครับ พวงมาลัย power กระจกไฟฟ้า แอร์นะครับ เย็นๆนะครับ เพลงมีให้ฟัง เบาะมีขาดบ้างตามกาลอายุการใช้งานครับ อุปกรณ์ทุกอย่างภายในยังดูดีนะครับ ไม่แตกไม่หัก ใดๆ แผงประตูซ้ายฟ้า ยังดูดีนะครับ กระจกไฟฟ้าขึ้นลงได้ปกติ เบาะหลังสภาพยังดีครับ ไม่มีรอยขาดใดๆ ภาษีไม่ขาดนะครับ รถพร้อมใช้งาน แม็กสวยนะครับ ยางดีทั้งสี่เส้น ใช้งานได้อีกยาวๆเลยครับ คันนี้นะครับ ราคาขาย หนึ่งแสนห้าพัน บาทครับ ชอบก็จัดนะครับ จะประหยัดทำไม สนใจนะครับ ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง เก้า สอง ห้า สี่ เก้า สี่ รถจอดอยู่ที่สตึกบุรีรัมย์นะครับ ของถูกๆดีๆอยู่ตรงนี้แล้วครับ ห้ามโอนเงินมัดจำใดๆทั้งสิ้นนะครับทุกท่านครับ จนกว่าท่านจะได้เจอรถด้วยตัวท่านเอง สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับทุกท่านครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ